ฉันอยากกินร้านนี้มาตั้งนานแล้ว ขอให้อร่อยนะ เพราะฉันหิวมาก เฮ้ย ทำไมแพงขนาดนี้ ตังพอหรือเปล่าเนี่ยเรา โอ้ยตายแล้ว ฉันลืมเอากระเป๋าตังมา โทษที ฉันก็ถังแตกอยู่ คงไม่ได้กินแล้วมั้ง เฮ้ ดูนี่ก่อน เขามีชาเลนจ์อาหาร100 ชั้นด้วย ไม่ต้องจ่ายเงิน กินฟรี ครับ เราขอเมนูอาหาร100 ชั้นหน่อยครับ โอ้ มาไวจัง ได้เวลาชาเลนจ์แรก ฉันก่อน อ้าว ไม่มีอะไรเลย แต่ฉันหิวนะ ฉันอยากกินอาหาร100 ชั้น โอ้ ว้าว ดูมันซ้อนกันสิ เบอร์เกอร์ใหญ่เบิ้ม ชีส ผักกาด แล้วก็เนื้อเบอร์เกอร์เต็มๆ หม่ำแล้วนะ เดี๋ยว แล้วจะกินยังไงอะอ๋อ รู้แล้ว บี้จนมันยัดเข้าปากได้นั่นแหละ บี้สิเจ้าเบอร์เกอร์ ลงไป อะ อะไรน่ะ ซอสมะเขือเทศเต็มหน้าเธอเลย สมพรปาก ฉันเลยได้ของกินเลย เห็นไหม เรื่องของเธอ ฉันยังไม่ได้เปิดของฉันเลย อ้าว ของฉันก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน แปลว่าเดี๋ยวพนักงานเสิร์ฟก็คงมา ไม่น่าใช่ คงเพราะมันมีของกินบนจานจริงๆ ฉันแค่ต้องดูใกล้ๆ เบอร์เกอร์จิ๋ว กินไงล่ะเนี่ย โอ้ ใช้ที่คีบๆดีกว่า นี่แน่ หม่ำซะเลย ถึงจะจิ๋วแต่แจ๋วแฮะ กินเบอร์เกอร์มโนหรือเปล่าเธออะ ฉันกินของฉันดีกว่า ขอบใจ และเปิดตา ของฉันใหญ่จนล้นเลย โอ้ เหมือนจะได้กินบะหมี่แล้วเรา ว่าแล้วเชียว ดูราเมงพวกนี้สิ น่ากิน น่ากิน หอมดีด้วย ฉันตื่นเต้นจัง เอาล่ะ ต้องใช้ตะเกียบ คีบให้เยอะที่สุดเลยแล้วกัน อุ๊ย ฉันใช้ตะเกียบได้ห่วยมาก นึกออกแล้ว ใครจะใช้ตะเกียบกันในเมื่อมีเครื่องปั่นมือถือ ฮ่าฮ่า ดูดเส้นบะหมี่ขึ้นมาเลย มันต้องอย่างนี้สิ กินบะหมี่แบบนี้ง่ายที่สุด อร่อยจังเลย ว้าว ใช้ได้เลยนะโทมัส ฉันได้อะไรนะ ฮะ บะหมี่จิ๋วเหรอ มันก็น่ารักอะนะ แต่แทบมองไม่เห็นเลย เอาตะเกียบจิ๋วกินก็แล้วกัน หม่ำแล้วนะ กินอาหารจิ๋วนี้ลำบากจัง โดยเฉพาะกินกับตะเกียบจิ๋ว โอ้ เป็นบะหมี่ที่เยอะที่สุดที่เคยกินเลย แป๊บเดียวก็หมดแล้ว ยังไม่อิ่มเลย โอ้ โทมัส ยังมีบะหมี่เหลืออีกเยอะ แอบจิกมาหน่อยดีกว่า ท้องฉันเป็นอะไรไม่รู้ ฉันว่าฉันจะอ้วกอ่ะ โอเค ฉันว่าฉันไม่กินดีกว่าบะหมี่นี่ เปิดของเธอก่อนสิ รอบนี้ อย่ามายุ่ง นี่ของฉัน เปิดของเธอไป แทนแทนแทน ฮะ ได้กัมมี่แบร์มาตัวเดียว ไม่ใช่รสที่ฉันชอบอีกต่างหาก อยากให้มีเวทมนต์จัง มีใครพูดถึงมนต์วิเศษหรือเปล่า ฉันคือพ่อมดที่มีแต่ของวิเศษ มีอะไรที่เธอชอบไหม อู้ฉันเอากระถางวิเศษนะ หืม แล้วจะเอามาแก้ปัญหาอาหารยังไงอะ งั้นฉันเอาคาถาวิเศษก็แล้วกัน ขอให้สมใจนะพวกเธอ ว้าว มันพิลึกชอบกล แต่อย่างน้อยฉันก็ได้กระถางมา เฮ้ แล้วถ้าฉันลองปลูกกัมมี่แบร์ล่ะ ไหนดูซิ ลงดินไปเลยกัมมี่แบร์ ต้องรดน้ำด้วย มันจะได้โต น่าจะพอละ ว้าว มนต์วิเศษเกิดขึ้นแล้ว ต้นกัมมี่แบร์ วิเศษที่สุดที่เคยเห็นมาเลย ทีนี้ก็มีกัมมี่แบร์กินไม่รู้จบ อร่อยจริงๆ อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินเลย โอเค ตาฉันละทีนี้ ได้กัมมี่แบร์ทั้งจานเลย หืม ฉันมีคาถาอยู่นี่ ไหนลองเสกสิ โอ้มันลึกกึกกึ๋ย ว้าว กัมมี่แบร์เต็มแขนเลย ดูสิว่ามีกี่ตัว น่ารักด้วย ฉันว่าเสื้อผ้าแปะกัมมี่แบร์น่าจะเป็นแฟชั่นใหม่ ได้เวลาลองชิมดูแล้ว อร่อยมากเลย ดีใจที่เลือกคาถา เฮ้ แขนเสื้อสวยนะ ได้เวลา challenge ต่อไป ไหนจับฉลากซิว่าใครจะเปิดก่อน ฉันเอาอันนี้ เย้ ฉันได้อันยาว ฉันไม่เคยได้อันยาวเลย เราก็ได้อันสั้นไปสินะ โอเค ฉันพร้อมละ ตายแล้วดูสิ พิซซ่ามีเปปเปอโรนี100 ชั้น โอ้ซ้อนกันสวยงามขนาดนี้ ฉันชอบเนื้อสไลด์ที่สุด โอ้ย จะเป็นลม นี่ อ๋อ เชิญเลย ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย มีตั้งเยอะ ฉันมีน้ำมันกับน้ำส้มสายชูพร้อมหม่ำแล้ว จริงด้วย เทลงไปบนเนื้อเลย น่าจะพอแล้วเนอะ กินเลยดีกว่า แต่เดี๋ยว เบอร์เกอร์อีกแล้วใช่ไหม ดีนะที่ได้บทเรียนจากเบอร์เกอร์มาแล้ว ถ้าวัดดีๆ ก็จะเห็นความแตกต่าง ต้องคำนวณอีกหน่อย โอ้ ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว ดูซิว่าเขาจะชอบซอสเผ็ดบนพิซซ่าไหม ไม่ยอมแบ่งต้องเจอแบบนี้ เอาอีก เทอีก เทไปให้หมดเลย ได้ดูอะไรสนุกๆแน่นอน โอเค ใช่ ฉันว่าได้แล้วล่ะ นี่แหละ เข้าปากได้พอดีเป๊ะ มานี่ซะดีๆ เจ้าเปปเปอโรนี ฝันที่เป็นจริง ฮะ ทำไมมันเผ็ดล่ะ เฮ้ย เผ็ดเกินไปแล้ว เผ็ดมากเลย โอ้ย เผ็ด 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 ฉันต้องกินน้ำ เอานี่แล้วกัน เขากินน้ำส้มสายชูซะงั้น เปิดของฉันดีกว่า แง่ล่ะ ฉันได้พิซซ่าเปปเปอโรนีจิ๋ว ดีนะที่พกอุปกรณ์การกินจิ๋วมาด้วย เพื่อฉุกเฉิน ได้เวลาหม่ำพิซซ่าแล้ว ตัดหน่อย ขอให้อร่อยเหมือนกลิ่นนะ อร่อยจัง กระดาษเช็ดปากหน่อย แหวะ กินเข้าไปได้ไงน้ำส้มสายชู เออ นี่ อยากแลกจานกันไหม ไม่เอาดีกว่า ฉันไม่ชอบของจิ๋ว รอบนี้เปิดพร้อมกันนะ เย่ เฟรนช์ฟรายกองเบอเริ่มเลย โอ้ ฉันได้อะไรน่ะ โอ้ เซ็งเลย เฟรนช์ฟรายอันเดียวเนี่ยนะ รู้แล้วจะทำยังไงให้มันอร่อยขึ้น ดีที่ฉันพกซอสมะเขือเทศมาด้วย ซอสมะเขือเทศกับเฟรนช์ฟรายนี่เข้ากันที่สุด ฉันพร้อมกินแล้ว ต้องอร่อยมากแน่ๆ คิดไม่ผิดจริงๆที่ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ฉันเผลอกินของตัวเองไปหมดแล้ว แหม มีแค่อันเดียว จิ้มซอสมะเขือเทศก็ได้งั้น นี่สิ อร่อยจัง แต่ยังหิวอยู่เลยอ่ะ อันเดียวจะไปอยู่ท้องอะไร ลูน่ามีเฟรนช์ฟรายกองเบอเร่อกินไม่หมดหรอก ขอลองอะไรหน่อยนะ คลำๆไปต้องเจอสักอันสิ เจอแล้วขวามาได้ เธอไม่เห็นด้วย แล้วก็ต้องเอาอีก แอบกินทีละอันแบบนี้อร่อยจริงๆเลย ฮะ เฟรนช์ฟรายฉันไปไหนหมด โทมัสก็หายไปด้วย เดี๋ยวนะ โอ้ เฟรนช์ฟรายอร่อยจังเลย อย่ามองฉัน ฉันไม่ได้อยู่ใต้โต๊ะนะ อุ้ย กินเยอะไปหน่อย ลุกไม่ขึ้นแล้ว บ้าจริงๆ กินเฟรนช์ฟรายฉันหมดเลย คุณกินเฟรนช์ฟรายได้เยอะขนาดไหน บอกกันในคอมเมนต์หน่อยสิ แล้วอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้